ที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดสุโขทัย พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลี กรมหมื่นสุทธนารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสาริณีสิริพัชร มหาวัชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ทรงห่วงใยประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคเหนือ ทำให้เกิดฝนตกหนักในหลายพื้นที่ของจังหวัดสุโขทัย อันส่งผลให้น้ำท่วมสูงและเข้าสู่พื้นที่การเกษตร บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย จัดตั้งโรงครัวพระราชทานประกอบอาหารปรุงสุกให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยในพื้นที่จำนวน 2 มื้อ คือมื้อเที่ยงกับมื้อเย็นมื้อละ 3,500 กล่อง โดยมีผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัยเป็นประธานรับมอบ เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนในพื้นที่ตำบลปากแคว และตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมือง จังหวัดสุโขทัย ทั้งนี้กิจกรรมได้ปฏิบัติตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด -19 อย่างเคร่งครัด